คันหมอยหลายก็บ่ต้องเอาค่ะ
ว้า
แม่มจังไรเนาะ
ยทำไมคนต่างประเทศจังไรแท้
อะไรของมันแหกดู
ก็ยังไงอะไรแหกอะไร
เอาขายข้าวโพดต้มค่ะ
นี่
โอ้ข้าวโพดบางทีมันแรงแหกมีจะหมอย หมอยสู้ ไม่เอาดอกแม่ค้าไม่เอา
มันอะไรไม่มัน
ห่อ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  ล้างเย็บผ้าจ้าล้างเย็บผ้า
โอ้
เย็บผ้าไหมจ้าเย็บผ้าไหม
เอาอีกเลยเฮ้ย
อาหมอยจะเย็บผ้าให้
โอ้
ใครมาเย็ดใครใครเย็ดใคร
จากอะไรไปต่างประเทศ มีจีนมาด่าผม
เออแม่ค้าจ๋า มีของอะไรอร่อยอร่อยกินเด้อ
อิตวัน
แล้วมัน
เอามีหลายอย่างอยู่ค่ะเอาบ่คะบางคนแหกก็เหม็นบางคนแหกก็หอมค่ะ
แล้ว
เอา
อะไรแหกเหม็นแหก
อะไรแหกเหม็นแหกหอมอะไรเฮ้ย
ทุเรียนเด้อค่ะทุเรียน
เออจริงๆแหละบ้านกูไปแหกก็ได้เมียกูเป็นลม
นี่
เหม็นทุเรียนบ้านกูหอมนี่แหละ
นะ
แม่ค้าจ๋าที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
เออ
อ๋อเอานี่อุดรเด้อค่ะ
อุดร
ค่ะ
ฮะ
นั่น
กูว่าแล้ว
สมพอเลยไหม
พ่อแม่มาถึงเร็วจัง
นั่นเห็นไหมเนี่ยกูกินข้าวเหนียวไม่ได้ดีนะกูรอดตายย้อนข้าวหลามนะ
ลำไปกี่กระบอก
ว่าสองกระบอก
ข้าวหลามเขาก็เอาข้าวเหนียวยัดไอ้เนี่ยบ้า
เอ้าทำไมนั่นเล็กเขาไม่เห็นบ้านเหนียวเล็ก
เขาเรียกนางเล็กไปหาทางกลับกันละโบกรถโบกรถโบกรถ
ไปรีบกลับบ้านดิ โบกรถ
อะไร เสียงแมงวันไง
ไฟแดง
อะไรของมึง รถเร็วๆเนี่ย
เอามัน ไฟแดง
ตายพอดี
ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเขียว
พอดีจราจร
ไฟแดง
จราจรมาพอดี
ไฟแดง
ไปโบกรถโบกรถ
บอสไปหาปาดมึง
ลง รถทัวร์ราชสีมา ย่า โมจ้า ลูกมา หา ช่วยหน่อย พบความแพ้พ่ายจากใต้ เมื่อรักนี้ลอย หัวใจ น้องหอย ระบายสองตอนนี้ ลง รถทัวร์ มา โม ว ร้อง แม่สาวชักทิ้งทำพี่ และกลางก็ลวงหลอกลวงให้ช้ำชีวิตขอบคุณครับ ทุ่มใจ เต็มที่ ทำหัวใจพี่ ปวดร้าว จากอีสานบ้านเกิดเมืองโน สู่เมืองชมพู พี่มา ในคราหน้าหนาว ใจน้องแม่แม่ สาวสวยเอาแต่ ทำฟ้า จริงใจเพียงเจ้า เรือ พนมสวนเย็น ลง รักทั่ว มา มา ร้องไห้ แม่สาว ทับทิมทำพี่ และกลางคนอยู่